เธอเมื่อไหร่จะร้องเพลงให้เราฟังอะ
เพลงอะไรคะ
เพลง
อ๋อเพลงนั้นเพลงอะไรแล้วเขาลืม
อืมเรื่องที่ขอ
ใช่เรื่อง ดูท่าก่อน แป๊บ
ตรงนี้เลยปะตรงนี้เลยปะล่ะ
ถอย อะไร
ไหนๆก็ติดติดมุมแล้วเนี่ย
เธอ
หยอกนิดหน่อยเองตัวเอง
หึ
นี่เธอยังไม่ชินกับเขาอีกเหรอ
เธอจะดู
ตรงนี้เลยไหมอ่ะ
ตัวเอง
เขินเหรอ
ไม่เขินหรอก จะกระจีเธอ <laughs> ร้องว่าไงอะพี่
เอาร้องยังไง
ขอบคุณที่เธออยู่ ใช่ไหม ขอบคุณที่ไม่ห่าง ไม่รู้ที่เป็นอย่างนี้
คนดูร้องอย่างเพราะอะเอาจริง
เพราะวันในวันนั้น
จะให้ฟังเพลงแล้วนะ
ฉันขอเธอไว้หรือเปล่า ขอบคุณที่เธอกอด ไม่รู้ว่ารอยจูบนี้ ไม่รู้ว่าอ้อมกอดนี้เพราะฉันขอหรือเปล่า ไม่มีเสียงอะ ฉันขอเธอมากมายที่ผ่านมา จนได้รู้ว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจรั้งเธอ
เยี่ยมสุดๆไปเลย
เธอสุดท้าย เธอต้องการจะไป แค่ครั้งหนึ่งได้มีเธออย่างที่เคยมี ก็มากเกินกว่าจะขอ อะไรมากกว่านี้เพียงเรื่องเดียวที่จะขอเธอ
ใจละลาย
ในวัน นี้ คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป เธอเขาไม่มีเสียงเลยเขาเพิ่งตื่นแล้วเขายังไม่อาบน้ำเลย
<laughs> เดี๋ยวเขาอาบให้เอาเปล่า
อืมเธอ ต้องไงต่อ คิดถึงเมื่อวันเก่า คิดถึง เมื่อวันก่อน คิดถึงใครคนนั้น คนที่เคยดึงฉัน เข้ามาไว้ในอ้อมกอด ฉันขอเธอมากมายที่ผ่านมา จนได้รู้ว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจรั้ง เธอ เธอสุดท้าย เธอต้องการจะไป แค่ครั้งหนึ่งได้มีเธออย่างที่เคยมี ก็มากเกินกว่าจะขอ อะไรมากกว่านี้เพียงเรื่องเดียวที่จะขอเธอ ในวัน นี้ คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป เธอ
เขาฟินไปหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟินเสียงตัวเองอ่ะ
เธอเธอจะไปแล้วอ่ะ
อื้อหือ
อืม
อีกสิบห้านาที
คิดถึง
เขาเนี่ยคิดถึงเธอเดี๋ยวเธอก็ไปหนีเขาไม่
คิดถึง เขาจะหนีเธออะไรเธอนั่นแหละหนีเขา
เดี๋ยวเธอก็หนีเขาพรุ่งนี้ไง
อ่าเนี่ยเธอหนีเขาสองวันเขาหนีเธอสามวันเห็นไหม
โอ้โห
มันเป็นการเอ่มเป็นการเอาคืนอ่ะ
เป็นการเอาคืน
ใช่เอาคืนต้องต้องให้เยอะกว่าคนที่ทำอ่ะ นี่เนี่ย
เอออุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
นี่เนี่ยโอ๊ย เออ
เจ้าดอกไม้
หืม เธอเขาอยากฟังเพลงอันเนี้ย เธอร้องเพลงนี้เป็นปะอย่าฝืนดิของโอ๊ตปราโมทย์
มันร้องยังไงวะ
เพลงใหม่อ่ะ
โอ้โหเพลงเพลงใหม่เราเราร้องยังไม่ได้หรอก
ไปฟังสิเขาชอบอะ
งั้นเดี๋ยวเขาไปฟังแล้วเดี๋ยวเขาจะถ้าเขาเล่นได้แล้วเขาร้องได้แล้วเขาก็จะมาร้องให้เธอฟังนะ
โอเค
โอเค มันร้องยังไงนะ
เขาเพลงลง ถูก เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
อย่าไปฝืนใน รักที่เป็นไปไม่ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะตั้งใจ ตั้งใจฝึกตั้งใจร้องเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะมาร้องให้ฟัง
อืมโอเค
สัญญาสัญญาสัญญาเลยสัญญาหยอก
สัญญาสัญญา
สัญญา
สัญญาสัญญา
สัญญาค่ะ เขาได้ยินเสียงเธอแล้วเขาแบบเขานอนหลับฝันดีทุกวันเลยนะเวลาร้องเพลงให้เขาฟังเนี่ย
เมื่อกี้มีแบบอัดเสียงเขาไว้ฟังด้วยเหรอเอาดีๆเขาได้ยินนะ
เขาไม่ เขาไม่ได้อัดเสียงเธอ
อ้าวแล้วใครอัด
อ๋อเขาไม่รู้เขา
เนี่ยเขาได้ยิน
เธอได้ยินตอนไหน
ได้ยินตอนที่เธอตอนอยู่หน้าโรงพยาบาล
เขาไม่ได้อัดเลย
อ่ะเธอไม่ได้อัดแล้วใครอัดฟอร์จูน
น่าจะเป็นใน
เมื่อวานใช่ไหม
น่าจะเป็นในฟอร์จูนแหละดูแล้ว
นั่นแหละ แล้วส่งให้เธอใช่ไหม
ส่งให้เขาเหรอ
เขาจะไปรู้ไหมล่ะ
เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเด้อแล้วเธอเปิดฟังได้ไงอ่ะ
อืมก็ เขาเขาเปิดตอนไหนเขายังไม่ได้เปิดเลย
แหม
อืม ไม่ต่อยเขานะเขาเจ็บเรา
เขาได้ยินนะเธอเธอโกหกเขาทำไมอ่ะทำไมต้องปิดบังอะไรเขาด้วยอ่ะ
เขาไม่ได้ปิดบังเธอได้ยินตอนไหน
เธอปิดบังเธอปิดบังเขาอยู่
เขาไม่ได้ปิดบัง
เธอปิดบังอะไรเขาอยู่ใช่ไหม
ไม่ได้ปิดบังอะไรเลย
เธอต้องมีอะไรปิดบังเขาแน่ๆนี่
แล้วเธอคิดว่าเขาทำอะไรอ๋อ
นี่ เธอต้องทำอะไรสักอย่างเธอปิดบังเขาอยู่อ่ะ
ไม่ได้ปิดอะไรเลย
เธอโกหกเขาด้วย
ทำไมต้องงองแงด้วย
เธอโกหกเขาด้วย
<laughs> เขาไม่ได้โกหก
เธอโกหกเธอโกหก เธอโกหก
อืม เขาเป็นสตรีมเมอร์นะ
ฮะ
แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วย
เนี่ยเมื่อวานเขาก็ถามฟอร์จูนนั่นไงมาพอดีตายยากจังวะ
<laughs> ตายยาก
ตายยากจังวะ
ตายยากจัง
กำลังนินทาเลย
เพิ่งตื่นอ่ะ
มันกำลังนินทาเลยตายยากจังวะ
เออเดี๋ยวผม โอ ซี คุยกับคนคุยใน โอ ซี ผมแบบ
โอ้โห
อ๋อมีเยอะเนี่ย
เมื่อวานเขาถามฟอร์จูนเธอเป็นสตรีมเมอร์ใช่ไหมฟอร์จูนบอกไม่ได้ stream ไม่ไม่เคย stream นี่
ใช่เหรอ
เธอด้วยเขาเคยถามเธอด้วยเธอก็บอกว่าไม่เธอก็บอกว่าไม่เธอบอกว่าไม่นี่
<laughs>
นี่แน่
ทำไมต้องต่อยด้วยอ่ะ
เขาต่อยเธอไหมล่ะเขาต่อยอากาศเนี่ย
พี่ทอยผมไปทำงานแล้วนะ
นี่ไง
อุ้ย
เออ
นั่นไงล่ะ
<laughs> ลูกหลง
เมื่อวาน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ๊ยเธอ
ยงชุน
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจ
เธอ
เมื่อวานพี่ทอย
ใจเย็นใจเย็น
ผมมีอะไรจะเมาเมื่อวานยงชุน
เนี่ยเขาถามมันอ่ะเมื่อวานอ่ะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันน่าโดนไหม
เออสนิมอยู่ไหนนะสนิมอยู่ไหนนะ
สนิมไม่ไหนนะ
อะไรเมื่อวานมีอะไรกันเมื่อวานมีอะไร
อ่าสนิมแอบสโนว์น่ะแล้วทีนี้ผมก็แกล้งแกล้งเจ๊น่ะแล้วบอกว่าสนิม
ใช่
หูกวางผมหลุดแล้ว
<laughs> กวางผมหลุดแล้ว
สามรอบแล้ว
เนี่ยเมื่อวานเขาถามอ่ะ เมื่อวานเราถามเธอก็โกหกเราฟอร์จูน
ผมโกหกแต่พี่ทอยไม่โกหกนะ
นั่นไง <laughs> นั่นไง
<laughs>
นั่นนั่นไง เชื่อใครไม่ได้เลยเชื่อใครไม่ได้เลย
ทำไมต้อง
เชื่อใคร
ต่อยเราก็ได้ไม่ต้องต่อยหรอกอากาศอ่ะอุ้ยหยอกหยอกหยอก
ไม่ได้ ต่อยเราเราก็ได้เจ็บ
โอ้โหน่ารักขนาดนี้ไม่ให้รักได้ไงวะ
โอ้โหกลัวพี่ทอยเจ็บต่อยเอาต่อยเอาเลยนะฟอร์จูนโดนฟอร์จูนเอาฟอร์จูนเอาเลย
เอ้ย ก็ฟอร์จูนไม่ใช่พี่ทอยนี่เอ๊ะ
ขอร้องเพลงให้ฟังก่อนไปละกัน
ไปร้องแล้ว
เขาเนี่ยเขาจะร้อง
อ๋อโอเค
เจ็บเที่ยงรู้สึกอัพเปล่า
อืม
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
รอบที่สี่แล้วเด้อ
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
ฉันตาขึ้นมามองเธอในยามเช้าตรู่แอบหอมแก้มเธอเบาๆดังๆที่เธอไม่รู้ฝันกลางวันด้วยกันดอกไม้ของเธอกับฉันแค่มีวันเหล่านั้นก็มีความสุขเหลือเกินแต่แล้วเวลาผ่านไปรักของเราก็จางหายกลายเป็นภาพของความทรงจำที่ได้โดนสะกดไว้ไม่มีเธอกับฉันไม่มีวันเหล่านั้นไม่มีทางที่ฉันได้กุมมือเธอไม่คราได้ดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน เธอใจเธอให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรให้ขอพรจากฟ้าก็หนึ่งได้เธอขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน เหนื่อยใจเธอให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรให้ขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้เธอขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร Wanna tell you about something I we to be together เมื่อ some just later just make me down forever นึกถึงเธอและตอนตื่นนอนหรือเช้าเวลาเก้านาฬิกาก็ถึงทุกที่ชอบ life for my day for my home with a bit of pain with you oh baby นึกถึงแต่เรื่องเธอทั้งคืนเอาเด็กเธอท้ายที่แกเอาตอนตื่นสายน้ำกลายเป็นคนอื่นก็ได้สเก็ตให้นางเรือฟื้น I get to my life shadow footing down but the beautiful but สุดท้ายก็เหมือนจะกลายเป็นคนสุดท้ายทำไงเหมือนดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน เหนื่อยใจได้ให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรให้ขอพรจากฟ้าก่อนยังได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครเจอดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน เหนื่อยใจได้ให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรให้ขอพรจากฟ้าก่อนยังได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร เธอมาร้องไงต่อวะ
อ่า อ่าแต่ถามเราเลย
เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางครั้ง เพียงแค่ฝนตกลงในวันหยุดในตอนเช้า
เอ้า หนูทำอะไรผิดอ่ะ
แล้วมันก็อาจจะมีนิดเดียวที่คิดถึงเธอ มันก็อาจจะเป็นครั้งเดียว ที่บอกรักเธอเพียงแค่ฉันก็ไม่รู้ว่าในมีเธอคนละมาลาไปคนละมันไปบนท้องฟ้าหยดน้ำค้างตกกระทบในตาฉันและในวันนี้จะเป็นยังไงไม่มีเธอมองไปเวลาก็ไม่ได้อะไรแต่สุดท้ายแดดยามเช้าก็ไม่สดใสเพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางครั้ง ว้าวร้องเพลงอยู่ก็มากอดด้วย เธอ
หืม
โอ้ยต้องคิดถึงแย่แน่ๆเลยเนี่ยไม่เจอกันอ่ะ อืม เมื่อคืนไม่ดื้อจริงเหรอ
อยู่กับฟอร์จูนตลอดเวลา
พอ
ไม่
ถาม
จูเมื่อคืนดื้อเปล่า
ดื้อเลย ไม่ดื้อเลยโดนตำรวจยิงอ่ะไม่ดื้อเลย
โอ้โห
สองรอบเลยด้วย
อืม
มีตำรวจมีปืนมีปืนแล้วยิงเล่นนะพี่ถอย
อย่าดื้อนะเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
อืม อยากโดนอ่ะดื้อได้ไหม
เออ อยากโดนลงโทษเหรอ
เนี่ยชุดชุดนักเรียนด้วยพาเข้าห้องด้วย
ใช่
ว้าว
ห้องเชือดห้องเชือด
แล้วเราเราก็มีอะไรจะบอกเหมือนกัน
เธอมีอะไรจะบอกเรา
เรารู้ตั้งแต่วันแรกแล้วว่าเธอเป็น Steam
รู้ได้ไงอะ
เธอคิดว่าเรา เรา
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 โอ้โหพี่ทอยหลุดสักขนาดนั้น พูดรุดสักขนาดนั้น
พูดลดขนาดนั้น
พูดรุดซะขนาดนั้น
เออมันมีบางตอนที่แบบพี่ลืม ลืม
ใช่ค่ะ
หรือเป็นไม้น่ะ
เอา
ใช่ค่ะ
เออลืมปิดไมค์
ใช่ค่ะ ไม่แต่เมื่อเพิ่งมันเพิ่งลืมได้ยินเมื่อเมื่อวานปะวะ
ขอบคุณครับคุณ อะไรคนดูคนดูคนดูเนี่ยมันเป็นจุดสังเกตแล้วเด้อ
เมื่อวานปะที่คนดูคนเมื่อวานหรือเมื่อวานซืนที่เราไปน้ำตกกันอะ
หวานซื่นนะ
อยู่ดีๆเอาอะไรคนดู
แต่เพื่อนคุณก็ร้ายไม่เบาเด้อ
ไม่แต่เรารู้ตั้งแต่วันพอวันแรกที่เราเจอกันใช่ไหม
อุ๊ย
นั่นแหละพอเราเลิกเล่นอ่ะเราก็ เออนั่นแหละเราก็รู้รู้รู้ตอนเลิกเล่น
ฮะ
เอาแล้วเธอรู้ได้ไง
คืออะไร งงหมด
โอ้ระดับกูดิ
ตอนแล้วเลิกเล่นเธอรู้ได้ไงเธอไปทำอะไรตอนเลิกเล่นอ่ะ
เราไปสืบไงเราเป็นนักสืบ
คือเพื่อนคุณอะตามหา โอ ซี ผมอยู่นะ
อะไรนะ
เพื่อนคุณอะ
ทำไมนะ
ตามหา โอ ซี ผมอยู่นะ
จริงเหรอ
ใช่
ทำไมต้องตามหาโอซีไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ
ไม่ก็ใช่
ไม่เข้าใจ เดินตามเก่งเนาะคนคนนี้เนี่ย
เอาก็อยากตัวติดกันไม่อยากอยู่คนเดียว
อันนี้
ฮะอยากตัวติดกันแต่ท้องติดกันแล้วเปล่า
โอ้ย
โอ้ย
เอาไหม
หือ
เอาเปล่าเอาเลยเปล่า
เฮ้ย
อะไร
น่ะอย่าขอมาลงที่ผมอีกพี่ถอย พี่ทอยก็ถามเขาดิเมื่อวานน่ะอยากได้ยินจากปากเขาไม่ใช่ไง
อืมอยากได้ยินอะไรอ๋อ
เอออยากได้ยินอะไรเหรอ
ค้างให้เราฟังหน่อยดิอุ๊ย <laughs> เราเราหยอกหยอก
ฮะ
เชียร์เด้
หยอกใจเย็นใจเย็น
คนละคนละคนละอันคนละอันคนละอัน
อเชียร์เด้อ
คนละอันคนละอันเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหน ไม่อย่าโดด โอ
โอ้ย
้ย
โอ้ย นี่
อืม เอออุ๊ย อุ๊ยเจ็บอุ๊ย ไม่เอา โอ้ยโอ้ยจะครึ่งหนึ่งแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมือลั่นมือลั่นขอโทษขอโทษ
โอ้ยโอ้ยสวนเหรอสวน เธอลามกกับลาม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว อุ้ยอุ้ยพอแล้วตัวเองเขาเจ็บอุ้ยเมื่อกี้ตัวเองยัง
ต้องโดนลงโทษ
โอ้ย เมื่อกี้ตัวเองยังบอกกลัวเขาเจ็บอยู่เลยอะรอบนี้ตัวเองต่อยเขาต่อยเขา
นะ ก็เธอ
อืมอุ้ย
ลาม กเธอลามกเธอต้องโดนลงโทษ
เขา เขาพูดเล่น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 เฉยๆอุ้ย
ไม่ไม่ไม่เขาไม่ยอมเขาไม่ยอมนี่
พอแล้วพอแล้วจะตายแล้ว
ไม่ต้องตายเลยตายไปเลย
อุ้ยขอโทษเขาขอโทษเขาขอโทษ เขาขอโทษเขาขอโทษ เขาขอโทษนะ เขาขอโทษนะ เขาขอโทษนะเด็กดี เนี่ยเจ็บเลยตัวเองอ่ะอุ๊ย ตัวเอง ไอ้เชี่ยเขาไม่คุยกับกูเลยวะ ไอสัตว์ไม่ได้ไม่น่าเล่นเลยเย้ยติดเล่นเกินกูเนี่ย
ยืนอยู่เฉยๆก็โดน
ตัวเอง
สักปาบดีบ่
เธอไม่คุยกับเขาเลยอ่ะอืมเดี๋ยวเขาก็ไปแล้ว
เอ้า ฟ้องแม่แน่
อืมอืม ตัวเอง
อ่า
โอ้คิดถึงอีกแล้วแม่งเธอไปตั้งสามวันอ่ะแล้วเขาจะอยู่กับใครวะเนี่ย
อยู่กับฟอร์จูนไง
นั่นฟอร์จูนอีกแล้ว
ทำไมไม่อยากอยู่กับพี่เหรอเหรอ
<laughs> ก็อยากให้อยู่กันสองคน
ไม่อยู่ไง
เป็นไงปากหวานมะปากหวานป่ะพี่ทอยพี่ทอยปากหวานนะเจอ
ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่หรอกเชื่อ
ฮะ
โอ้งอนางอนางอนางอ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 
เชื่อ ร้องเพลงง้อให้ฟังก่อน
เด็ก
งอ
อ
ไปไป
๋
เอ
อ
เอ
อ๋อ
เอเอแป๊บนึง
อีกสิบนาทีเดี๋ยวเขาก็ไปแล้ว
อ๋อ ร้องเพลงง้อให้ฟังก่อนอุ้ย
ตัวเองเป็นวัวเหรอ
อ้าว
บางทีไม่เคยเข้าใจเป็นอะไรอยู่ดีๆเงียบไป
นี่เงียบเลยเมื่อกี้
ใครว่าเธอจะงอนต้องการอะไรน่าจะบอกฉันคิดไปเองตลอดเลยงั้นช่วยจำไว้หน่อยและกันคนดี ฟังฉันที่เธอคือทุกอย่างของฉันในตอนนี้ลมหายใจที่มีฉันก็ให้เธอไปหมดแล้วถ้าเธอยังไม่เลิกงอนดูแล้วเธอก็คงไม่แคล้วต้องโดนสักที
ร้องเพลงอีกแล้วเหรอ
จึงที่หายงอน ทำตัวแบบนี้มันน่าโดนจังในเลขบัญชีจะได้โอนตังนิดหน่อยให้เธอไว้คลายเหงาไม่อยากให้เธอต้องอายเขา โทษทีที่ไม่ค่อยหวานเหมือนคู่ใคร แต่เธอคนเดียวเท่านั้นที่ยังต้องการเป็นคู่ใจโอ้โอ จริงๆแล้วฉันเองที่ทำให้เธอต้องกลายเป็นแบบนี้ รักกันภาษาอะไรแค่เวลายังไม่มีขอโทษที่ทำให้เธอต้องเหงาใจเธอคือทุกอย่างของฉันในตอนนี้ลมหายใจที่มีฉันก็ให้เธอไปหมดแล้วถ้าเธอยังไม่เลิกงอนดูแล้วเธอก็คงไม่แคล้วต้องโดนสักที จึงได้หายงอน จะ ไม่มาง้อเธอเลย ถ้าเธอไม่สำคัญกับหัวใจ สิ่งที่เธอคิดใช่จริงเสมอไป งั้นช่วยฟังอะไรหน่อยแล้วกัน เธอคือทุก ทุกอย่างของฉันในตอนนี้ ลมหายใจที่มีฉันก็ให้เธอไปหมดแล้ว ถ้าเธอยังไม่เลิกงอน ดูแล้วเธอก็คงไม่แคล้วต้องโดนสักที จะได้หายงอน ทำตัวแบบนี้มันน่าโดนจัง ในเลขบัญชีจะได้โอนตังนิดหน่อยให้เธอไว้คลายเหงาไม่อยากให้เธอต้องอายเขา โทษทีที่ไม่ค่อยหวานมันคู่ใคร แต่เธอคนเดียวเท่านั้นที่ยังต้องการเป็นคู่ใจ โอ้โอ
พี่ทอยเมื่อวานเจ๊ร้องเพลงเก็บรักคนละมุนอะ
โอ้ย ร้องให้แต่คนอื่นฟังเขาแบบ
โอ้น้องขอเนาะเพลงเดียว
อืม เก็บรักฉันไว้ในใจเธอก่อนนะใช่ปะ
อะ ใช่ใช่ใช่
เก็บรักฉันไว้ในใจเธอก่อน
ทำไมไม่นอนนะ
ก็เขา ง้อตัวเองอะเขาไม่อยากง้อ
อืม
ตัวเองเดี๋ยวเขาจะไปแล้วนะ
อืม
เวลาอยู่ด้วยกันน้อยเหลือเกินเนี่ย เฮ้ยอีกตั้ง
อืม สามวัน
<laughs> ไม่งองแงนะ
แม่ไม่ท่าเออเจ๊ไม่ท่าวิ่งดอกแดกอะ
นกเด็กเมื่อได้นะเมื่อกี้อะ
อุ๊ยกอดลมเสย
โอ้ย
เธอจะไปแล้วเหรอ
ใช่แล้วว่ามันทุ่มหนึ่งแหละเดี๋ยวเขา
อืมคิดถึงอะ
เขาเนี่ยคิดถึงเธอเธอนั่นแหละเธอหนีเขาหลายวัน
เอาก็เธอทิ้งเขาก่อนอ่ะ
เอาเขายังมีแวะเข้ามาหา
ดอกเด็ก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 
เขายังมีแวะเข้ามาหาแต่เธอไม่มาเธอไปแล้วเธอไปเลย
ดอกเด็ก
เอาดี
ธรรมดาแหละ
<laughs> ธรรมดาแหละ มันไม่ธรรมดานะอย่างเงี้ยดูแล้วอะ
อ่า
ปกติอยู่ด้วยกันทุกวันนะครับ
เอาดี กระซิบได้นะ
เธอเราเราไปห้องเราดีกว่าตรงนี้คนเยอะ
ห้องเราคือห้องไหนวะ อืมแล้วเธอ
ห้องเชือดแล้วปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เธอไม่นอนอะ
เจอกันเดี๋ยวเขาไปแล้วนะ
อืม
จะมีอะไรอยากจะบอกเขาเปล่าพรุ่งนี้ก็ไม่ได้เจอเลย
บอกอะไรเหรออยากให้บอกอะไร อยากให้บอกอะไรเหรอ
เขาอยากจะบอก
ว่า
ว่ารักเธอนะ ไอ้เหี้ย
อืมรักจริงเปล่า
จริงดิ
อืมเขาก็รักนะ
เธอนั่นแหละจริงจังกับเขาหรือเปล่า
จริงจังสิคะ
ทำไมชอบมาอยู่มุมอ่ะ
เอา
ต้องโดนแล้วล่ะ
ฮะ
ต้องโดนแล้วแหละชอบมาอยู่มุมแบบเนี้ย
เธออีกแล้วนะอีกแล้วนะ
อืม เอาเขาไปแล้วนะ
บ๊ายบาย <laughs> คิดถึงแย่เลย
ไอ้เต้าน่ารัก
ไอ้เต่าลามก
อุ้ย อุ้ย ไม่ได้ลามกนะเราก็ เราบอกแล้วเราเป็นอย่างนี้แหละ เราจริงๆเราเป็นคนใสๆอะเราแค่พูดประมาณนี้เฉย
แต่เราไม่ใส่นะเราแค่แกล้งโมโหไปงั้น
ๆอื
<laughs> เราเล่
ม
น
ล้อเล่นเสียงสูงนะเราว่า
เธอ กอดหน่อยกอดหน่อย โอ้ยพุงมันบัง โอ้ยเลย
<laughs> อืม อุ่นจังหอมจัง
หอมอยู่แล้ว หอมอยู่แล้วค่ะ
ขอหอมหน่อย
หอมหอม
เหมาะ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 
ตัวโยกแก
<laughs> เขินไงตัวโยกเลย
เหรอ เหรอ เออ สู้ๆนะคะ
สู้ๆครับ